สวัสดีครับพบกับพระเครื่องทั่วไทยตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับยังไม่รู้ช่องทางการติดต่อของผมนะครับ ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามไว้เลยนะครับ มา อี พี นี้นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับวันเกิดนะครับวันเกิดผมเองนะครับวันที่ห้ากรกฎาคมนะครับโปรโมชั่นนะครับชุดละสามร้อยบาทนะครับชุดละสามร้อยบาทนะครับสี่ชุดก็พันสองนะครับสี่ชุดพันสองนะครับเอาชุดละสามร้อยบาทนะครับ นี่นะครับเพราะว่าหลายองค์นะครับ นี่นะครับ อ๋อชุดละสามร้อยสี่ชุดพันนั่นแหละง่ายๆดีอะชุดละสามร้อยบาทนะครับสี่ชุดหนึ่งพันนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับไวๆเลยอ่ะ คืนกำไรให้ลูกค้าวันเกิดนะครับวันเกิดชุดละสามร้อยสี่ชุดหนึ่งพันนะครับส่งฟรีเหมือนเดิมลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับลูกค้าใหม่โอนเลยนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่หนึ่งนะครับไปไวหน่อยนะครับมีแค่ห้าสิบชุดนะครับพระมีห้าสิบชุดนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ อ่าชุดต่อไปนะครับ เดี๋ยว ชุดต่อไปชุดที่สองนะครับ นี่ชุดนี้ชุดที่สองนะครับจัดไปเลยนะครับนี่นะครับ เอาไปจุกๆกันเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สองนะครับประมาณนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สองนะครับจะประมาณนี้นะครับ อ่าชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สามนะครับนี่นะครับชุดที่สามก็เป็นประมาณนี้ครับผม นี่เอาไปชุดนี้ชุดที่สามนะครับ นี่นะครับ อ่าชุดนี้ชุดที่สามนะครับ อุ้ย ล้นมือครับล้นมือครับล้นมือนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สามนะครับ อ่าชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สี่นะครับ นี่ชุดนี้ชุดที่สี่นะครับจัดไป นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สี่นะครับ อ่าวันเกิดนะครับเป็นวันเกิดจัดโปรวันเกิดตัวเองนะครับอ่าชุดนี้ชุดที่สี่นะครับ อ่าชุดต่อไปนะครับชุดที่ห้านะครับ นี่นะครับชุดที่ห้านะครับ เดี๋ยวตอนกลางคืนมีชุดใหม่นะครับอ่านี่ชุดโปรโมชั่นวันเกิดให้นะครับอ่านี่นะครับ กลางคืนไม่รู้จะมีหรือเปล่าผมไม่ไปกินข้าวนอกบ้านนะชุดนี้ชุดที่ห้านะครับ กลางคืนไม่น่ามีแล้วน่าจะเป็นหุ่นเทียนเนี่ยลงหุ่นเทียนอ่าชุดนี้ชุดที่ห้านะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่หกนะครับ นี่ชุดนี้ชุดที่หกนะครับ ไปจุกจุกบางขุนพรหมฐานครู่สององค์เลยนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่หกนะครับ อ่าชุดต่อไปนะครับ ชุดที่เจ็ดนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่เจ็ดนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่เจ็ดครับผม นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่เจ็ดนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่แปดนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่แปดนะครับ อ่า นี่ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้ชุดที่แปดนะครับ ชุดต่อไปเลยนะครับ ชุดที่เก้าครับผม นี่ชุดนี้ชุดที่เก้านะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่เก้าครับ อ่า ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สิบนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สิบนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้ชุดที่สิบครับผม ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สิบเอ็ดนะครับ นี่เลย ชุดนี้ชุดที่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สิบเอ็ดนะครับ โปรวันเกิดคืนกำไรให้ลูกค้าสมใจนะครับ นี่ ชุดต่อไปครับ ชุดที่สิบสองนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สิบสองนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สิบสองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดต่อไปเลยนะครับ ชุดที่สิบสามนะครับ ชุดละสามร้อยบาทนะครับ สี่ชุด หนึ่งพัน นะครับ ส่งฟรีนะครับ ลูกค้าใหม่โอนเลยนะครับ ลูกค้าเก่าปลายทางได้เหมือนเดิมนะครับ ชุดโปรโมชั่นนะครับ วันเกิดนะครับ ชุดวันนี้วันเกิดผมนะครับ ห้ากรกฎาคมนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สิบสี่นะครับ ไอยชุดนี้ชุดที่สิบสามนะครับ ขออภัยนะครับ ชุดนี้ชุดที่สิบสามนะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สิบสี่นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สิบสี่นะครับ นี่ชุดนี้ชุดที่สิบสี่ครับผม อ่าชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สิบห้านะครับ นี่ นี่ชุดนี้ชุดที่สิบห้านะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สิบห้าครับ อ่าชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สิบหกครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สิบหกนะครับ นี่นะครับ ใครพลาดแล้วเสียใจเลยนะครับวันเกิดผมนะครับวันนี้นะครับคืนกำไรให้ลูกค้านะครับ วันเกิดนะครับอ่าชุดนี้ชุดที่สิบหกนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับชุดนี้ชุดที่สิบหกครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุด ที่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สิบเจ็ดนะครับ ชุดต่อไปเลยนะครับชุดที่สิบแปดครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สิบแปดนะครับ นี่เอาไปเลยเอาไป ชุดนี้ชุดที่สิบแปดครับ ชุดต่อไปครับชุดที่สิบเก้านะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สิบเก้าครับ นี่นะครับมีแร่บางไผ่ด้วยอ่า นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สิบเก้านะครับ <coughs> อ่าชุดต่อไปนะครับชุดที่ยี่สิบนะครับ อ่าชุดนี้ชุดที่ยี่สิบนะครับนี่มีหลวงปู่ศิลานะครับสององค์นะครับชุดนี้นะครับชุดที่ยี่สิบนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่ยี่สิบนะครับ อ่าชุดต่อไปเลยนะครับ ชุดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนี่พระรอดบุเงินด้วยเหรียญพ่อทบนะครับนี่นะครับสมเด็จนะครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่ยี่สิบสองนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเนื้อดินนะครับชุดนี้ชุดที่ยี่สิบสองนะครับนี่พระกุล้วนๆนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่ยี่สิบสามนะครับอ่านี่ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบสามนะครับ มีสามองค์นะครับนี่นะครับ อ่าชุดต่อไปนะครับ ชุดที่ยี่สิบสี่นะครับ นี่นะครับ ชุดพระคงนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบสี่นะครับ ชุดพระคงนะครับ นี่นะครับ จัดไปนะครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบสี่ครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่ยี่สิบห้านะครับ นี่บุเงินอีกเช่นเคยนะครับ นี่นะครับ ซุ้มกอนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบห้านะครับ ชุดต่อไปนะครับทักมาบอกชุดด้วยนะครับ บอกชุดด้วยนะครับ ไม่งั้นหาเลยหาชุดหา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 ไม่ค่อยเจอนะครับ ว่าโอ้โหองค์นี้องค์นี้องค์นี้จะช้าเลยนะครับอ่าชุดนี้ชุดบอกชุดมาเลยนะครับ จะปิดชุดไหนนะครับอ่าชุดนี้ชุดที่ยี่สิบหกนะครับ ส่งรูปมาบอกชุดด้วยนะครับ อ่าชุดนี้ชุดที่ยี่สิบหกนะครับนี่นะครับ ชุดละสามร้อยบาทนะครับสี่ชุด หนึ่งพัน นะครับ ส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับ ชุดโปรโมชั่นนะครับ วันเกิดนะครับ วันนี้วันเกิดคืนกำไรให้ลูกค้านะครับ อ่านี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่ยี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบแปดนะครับ บุเงินสององค์เลยนะครับ นี่นะครับ วัดพับนะครับ ผงสุพรรณนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบแปดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่ยี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบเก้านะครับ อ่าชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สามสิบนะครับ นี่ชุดนี้ชุดที่สามสิบนะครับ ใครไว้ก่อนได้ก่อนนะครับ ชุดนี้ชุดที่สามสิบนะครับ อ่าชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สามสิบเอ็ดนะครับ เป็นพระกุสององค์นะครับ องค์ใหญ่นะครับ อ่าชุดนี้ชุดที่สามสิบเอ็ดนะครับ นี่ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สามสิบสองนะครับ นี่เลย ชุดนี้ชุดที่สามสิบสองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สามสิบสองนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สามสิบสามนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สามสิบสามนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สามสิบสามครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สามสิบสี่นะครับ นี่เลย ชุดนี้ชุดที่สามสิบสี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สามสิบสี่ครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สามสิบห้านะครับ นี่นะครับ ชุดพระรอดนะครับ ให้จุกจุกจะจุกใจกันไปเลยนะครับ เหมามาได้เยอะนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สามสิบห้านะครับ ชุดพระรอดนะครับ นี่นะครับ โอ้โห อ่า ชุดนี้ชุดที่สามสิบห้านะครับ อืม ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สามสิบหกนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สามสิบหกนะครับ นี่เหรียญนะครับ ชุดเหรียญนะครับ ชุดนี้ชุดที่สามสิบหกนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สามสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สามสิบเจ็ดประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สามสิบเจ็ดนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สามสิบแปดนะครับ จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ศุขพิมพ์เล็กนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ นี่ให้หลายองค์เลย อ่า นี่นะครับ เป็นประมาณอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เม็ดกระดุมเลยนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สามสิบหกนะครับ นี่นะครับ ปิดตานะ โอ้ เรียงยากจัง ดูอย่างนี้แล้วกันนะครับ เรียงยากเสียเวลานะครับ อ่า นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สามสิบหกนะครับเอ้ย ชุดนี้ชุดที่สามสิบแปด ขออภัยนะครับ ชุดที่สามสิบแปดครับ ปิดตาหลวงปู่ศุข ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สามสิบเก้านะครับ ชอบองค์ไหนบอกชื่อชุดส่งรูปมาบอกหมายเลขชุดด้วยนะครับ จะได้ไวขึ้นนะครับ อ่า ชุดนี้ชุดที่สามสิบเก้านะครับ นี่นะครับ อ่า ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สี่สิบนะครับ ชุดละสามร้อยบาท สี่ชุด หนึ่งพัน นะครับ โปรโมชั่นวันเกิดนะครับ วันเกิดวันนี้นะครับ อ่า ชุดนี้ชุดที่สี่สิบครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สี่สิบเอ็ดนะครับ พระกุเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ เอาไปกันจุกๆไปเลยนะครับ ห้าองค์นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สี่สิบเอ็ดนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สี่สิบสองนะครับ ชุดนี้ชุดที่สี่สิบสองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สี่สิบสองนะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สี่สิบสามนะครับนี่นะครับ ปุทิมนี่นะครับพระคงนะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบสามนะครับพ่อกันปุทิมพระคงนะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่สี่สิบสี่นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบสี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบสี่ครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สี่สิบห้านะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบห้านะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่สี่สิบหกนะครับ นี่เป็นชุดพระคงอีกหนึ่งชุดนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบหกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบหกครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่สี่สิบเจ็ดนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบเจ็ดนะครับ อ่าชุดต่อไปนะครับชุดที่สี่สิบแปดนะครับชอบชุดไหนนะครับส่งรูปโทรมาบอกหมายเลขชุดด้วยนะครับจะได้ไม่งงนะครับ อ่าชุดนี้ชุดที่สี่สิบแปดนะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่สี่สิบเก้านะครับนี่นะครับพระกรุเนื้อดินนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่สี่สิบเก้านะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่สี่สิบเก้านะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดสุดท้ายนะครับโปรโมชั่นวันเกิดนะครับชุดที่ห้าสิบนะครับอ่าโปรโมชั่นวันเกิดผมนะครับวันนี้นะครับห้ากรกฎาคมนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่ห้าสิบนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้นะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับนี่นะครับชุดสุดท้ายนะครับลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับลูกค้าเก่าปลายทางได้เหมือนเดิมนะครับ อี พี นี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ